Hi Barbie
Hi เคน
อุ๊ย ขอโทษค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กันรายการ DDK Gaming ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ที่ฉันเคยนะคะ อยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Barbie Dream House เย้
บาร์บี้แลนด์
ตอนนี้ก็อยู่กันใน้
เย
บ้านของบาร์บี้เองค่ะ ด้านหลังเป็นบ้านของบาร์บี้เองนะคะ อันนี้ก็คือใครเหรอคะ
อืม
คุณข้างๆค่ะ
สวย ผมเคนเองครับ
อุ้ยเคนเหรอคะ
<laughs>
เฮ้ยไอ้นี่นี่มันมาสวยมั่นหน้ากับกูเหรอฮะ มันจะตบกับกูไหมเฮ้ย
อะไรเนี่ยฮะ ฉันสวยกว่าเธออย่าเอาไปไหนก็ไปไป
อุ๊ยตายแล้วไอ้นี่มันจะมาตบกูไปดีกว่า
โอ้ยเคนค่ะ พอดีมีคนจะมาตบบาร์บี้ด้วยค่ะ
เขาคงอิจฉาความสวยของคุณนะครับ
อุ้ยเคนปากหวานจังเลยอ่ะ ขอจุ๊บทีนึง โอ้ยเคนค่ะ เราเข้าบ้านกันดีกว่าค่ะเคน
โอเคครับ
วันนี้บาร์บี้จะพาทัวร์บ้านค่ะ นี่คือบ้านของบาร์บี้เองนะคะ เข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะ
ว้าว
คุณเคนค่ะพูดเลยหน่อยก็ได้นะคะคุณเคน
มีผู้หญิงด้วยเหรอครับ
อุ้ยตายแล้วไอ้ใหญ่นั่นมันเข้ามาได้ไงเนี่ยฮะฉันอุตส่าห์ล็อกบ้านแล้วนะ โอ้คุณเคนค่ะเราไปห้องนั่งเล่นกันก่อนดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทางซ้ายเลยค่ะ
โอเคครับ
นี่ค่ะคือห้องนั่งเล่นของบาร์บี้เองนะคะ
อืม
เห็นไหมคะ
สวยกับคุณ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยไอ้นั่นมันทำอะไรกันวะเฮ้ยไอ้มันแต่งตัวเลียนแบบกูเหรอฮะกูบาร์บี้ตัวจริงนะเว้ย
อะไรนะคะ ฉันน่ะบาร์บี้ตัวจริงค่ะ
อะไรนะครับ คุณตัวปลอม
เออใช่
เคนเนี่ยไอ้บาร์บี้ตัวปลอมเนี่ยฮะ มันมาทำเลียนแบบฉันเนี่ย
เฮ้ยอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ผมแค่หนึ่งข้อหนึ่ง
ต้องถ่ายลง TikTok นะเนี่ยต้องถ่ายลง TikTok
อ่ะคุณนี่เราจะมาแนะนำเพื่อนค่ะ
อืม
นี่คือเพื่อนบาร์บี้นะคะ ชื่อว่า
ว้าวชื่อสเตซี่
อะไรวะ สเตซี่ค่ะ เนี่ยคนนี้ชื่อสเตซี่นะคะ เขาเป็นแบบว่าคนสวยค่ะ แต่ไม่สวยกว่าสวยกว่านี่นะคะ แบบบาร์บี้ค่ะ
อืม
เกือบลืมชื่อค่ะ เมื่อกี้นี้
ทำไมคุณ
ลืมไป
ถึงลืม ลืมชื่อเพื่อนนะครับ
ขอโทษค่ะวันนี้บาร์บี้ไม่เจอเพื่อนมานานแล้วค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือหน้าบาร์บี้เองนะคะ
ค่ะเพื่อน
นี่บาร์บี้ก่อนศัลยกรรมนะคะ พอหลังศัลยกรรมก็จะสวยแบบนี้ค่ะ
แหม แหม ว้าว
ทำไมคุณเคนรู้สึกแบบว้าวแบบแปลกๆว้าวจริง
คุณเคนค่ะทำไมว้าวแปลกๆมากเลยคะคุณเคน
ว้าว สวยเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยคุณเนี่ย
อุ้ยตายแล้วขอบคุณนะคะที่ชมค่ะ
ชด
ชมเหรอเดี๋ยวคุณเคนค่ะพูดแบบนี้ได้ไงคะดิฉันก็สวยแบบธรรมชาติแบบนี้หรอกครับ
อ๋อครับ
โอ้ยคุณเคนค่ะอย่าพูดนะคะว่าธรรมชาติลงโทษนะคะคุณเคน
<laughs>
คุณเคนอย่าหยุดอย่าขำค่ะคุณเคนไปทางขวาดีกว่าค่ะ นี่ค่ะคุณเคนนี่คือห้องอาหารค่ะ
อ๋อครับเออน่ากินไปหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว น่ากินไปหมดเลยนะคะคุณเคนแต่คุณเคนกินของพวกนี้ไม่ได้นะคะคุณเคนค่ะ
ทำไมเหรอครับ
นี่ค่ะอาหารเหมาะกับคุณเคนนี่ค่ะ
เออ
เพชรดิกรีนค่ะเพชรดิกรีน
เออ เออ คุณแน่ใจเหรอครับว่าเป็นของผม
ใช่ค่ะคุณเคนหน้าคุณเคนก็เหมาะค่ะเหมือนหมาเลยค่ะเนี่ยกินเลยค่ะ เนี่ยกินเข้าไปเลยค่ะคุณเคน
ไม่
เนี่ยเมื่อกี้กับบาร์บี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวบาร์บี้ไปกินเป็นเพื่อนค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
นุ่มแซ่บแซ่บแซ่บเป็นไงคะคุณเคนค่ะ
รสชาติเหมือนบาร์บี้
รสชาติเหมือนบาร์บี้ไม่ใช่เนื้อบาร์บี้นะคะคุณเคนค่ะใจเย็นค่ะ
อ๋อครับ
คุณเคนใจเย็นนะคะนี่ค่ะด้านหลังก็จะมีห้องครัวนะคะก็คุณเคนสามารถทำอาหารได้ค่ะเฮ้ยคุณเคนดูนี่สิคะฉันไปออกแบบแปะโฆษณาด้วยนี่หน้าฉันเองค่ะ
ไหนนะครับ หืมทำไม ในกล่องสวยกว่าตัวจริง
อะอะไรนะคะคุณเคน อะไรนะคะคุณ
อ๋อไม่มีอะไรครับทำไมตัวจริงสวยกว่าในกล่องเหรอครับ
อ๋อพอดีในกล่องเขาแบบ production เขายิ่งใหญ่ค่ะเขาเลยดัดหน้าบาร์บี้จนปลอมมากเลยค่ะนี่คือหน้าจริงของบาร์บี้เองค่ะ
อ๋อ อ๋อ
คุณคิดว่าไงว่ากล่องในกล่องหรือว่าชีวิตจริงสวยกว่ากันคะ
หืม ชีวิตจริงสิครับ
โอ้ยตายแล้วคุณเคนปากหวานจังเลยค่ะขอจุ๊บทีนึง น่ารักจังเลยจุ๊บใหม่ดีนะคะมาจุ๊บใหม่จุ๊บใหม่ มันเขี้ยวค่ะเราเจอแมวแล้วนี่แมวของฉันเองค่ะแมวฉันชื่อว่าลำไยค่ะ
อืม สวัสดีลำไยลำไย
อุ้ยตายแล้วค่ะคุณทำไมมาเรียกฉันว่าลำไยคะ
โอ้ยตายแล้วแมวลำไยนี่พูดได้นะคะคุณเคนค่ะอย่าไปฟังมันนะคะ
ก็บา
เฮ้ยไอ้ลำไยนี่มึงคือใครเนี่ยบาร์บี้ตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนตัวจริงเลยวะ
ก็บาร์บี้
โอ้ยไอ้ลำไยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ห่าหยุดหุบปากได้ละไอ้สัตว์ คุณเคนค่ะอย่าไปฟังมันค่ะไอ้ลำไยมันกล่าวหาว่าหาฉันค่ะ
อย่ามากล่าวหาบาร์บี้ผมนะครับ อีลำไย
คุณเคนอย่าไปด่ามันนะคะโอเคคุณเคนเราไปชั้นสองกันดีกว่าค่ะ คุณเคนค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องอาบน้ำค่ะ เห็นไหมคะห้องอาบน้ำคุณเคนอยากจะเห็นดิฉันโป๊ไหมคะ
ว้าว
นี่ค่ะดิฉันจะโป๊ให้ดูค่ะเด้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 
ไม่
คุณเคนค่ะกลับมาก่อนค่ะนี่ฉันสวยใช่ไหมคะคุณเคน มาเห็นบาร์บี้อาบน้ำไหมคะคุณเคนค่ะนี่เราจะมาเปิดห้องอาบน้ำกันดีกว่าอุ๊ยอาบน้ำอุ๊ยคุณเคนอย่ามาดูสิคะ
สวยเกินไปครับ
คุณเคนอย่ามาดูสิคะฉันกำลังอาบน้ำอยู่อุ๊ยลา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  คุณเคนค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะอุ๊ยคุณเคนอย่ามาดูฉันสิคะฉันโป๊อยู่
โอเคครับ
คุณเคนไปไหนคะอุ๊ยคุณเคนนั่งขี้อีหมิ่นหมิ่นหมิ่นไปดีกว่าค่ะคุณเคน คุณเคนออกมานี่เร็ว นะ
โอเคครับ
พาบาร์บี้ไปแต่งตัวหน่อยสิ นี
โอเคค่รับ
ก็คือห้องแต่งตัวของบาร์บี้นะคะ บาร์บี้อยากจะแต่งตัวชุดนี้ละกันนี่จะเป็นนางเงือก
ว้าว
นี่ สวยเซ็กซี่ คุณเคนค่ะ อุ้ยคุณเคนซิกแพคหล่อมากเลยค่ะ นี่
คุณเคนคิดว่าผมน่ารักไหมครับหนูน่ารักไหมคุณเคนผมน่ารักไหม
หล่ออยู่แล้วอะครับไม่ต้องชม
เออน่ารักมากค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเคนค่ะ
โอเคค่ะ เมื่อกี้เสียงใครไม่รู้ค่ะแถวนี้ค่ะ อุ้ยมีหมวกด้วย ใส่หมวกดีกว่า เอาใส่ไม่ได้ด้วย หมวกปลอมนี่หว่า
บอก
คุณเคนใส่หมวกปลอมไม่ได้ใส่ชุดใหม่ดีกว่า นี่ก็คือห้อง แบบห้องแต่งตัวแบบห้องนั่งแต่งตัวของบาร์บี้เองนะคะ เอ้ยเดี๋ยวบาร์บี้ใส่แว่นก่อนนะคะ
ว้า
บาร์บี้ใส่แว่นก่อน
ว
อ้าวใส่ไม่ได้
แว่นปลอมค่ะคุณเคนบาร์บี้ใส่แว่นปลอมไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นชุดต่างๆนานาของคุณของบาร์บี้เองนะคะ
โห
นี่ค่ะ
ว้าวสวยจังเลยครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะ คุณเคนปากหวานจังเลย อุ้ยคุณเคนอย่าใส่ค่ะอุ๊ยกระเทยมากเลย อย่าใส่ค่ะ เปลี่ยนชุดค่ะ คุณเคนอย่าใส่นะคะ โอเค
โอเคครับ
คุณเคนหล่อมากเลยค่ะ ไปดีกว่าค่ะ คุณเคนค่ะ โอเค คุณเคนค่ะ นี่คือห้องต่อไปนะคะ คือห้องนอนของคุณเคนนะคะ เข้าไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่
โอ้โห
ห้องนอนของคุณเคนเหมาะกับคุณเคนมากเลยนะคะ
หมายความว่าไงครับเนี่ย
ทำไมล่ะคะคุณ
ทำไมล่ะครับ
ก็คุณน่ะสะอาดเหมาะสมกับห้องนี้มากเลยค่ะ คุณเคนต้องนอนห้องนี้นะคะ
อ๋อเออ ครับ
ใช่แล้วค่ะสะอาดเหมาะมันหน้ามึงเลยค่ะ โอเคเราไปกันดีกว่าค่ะคุณเคนค่ะ
อ๋อครับ
คุณเคนค่ะ เรามันอยู่ห้องไหนเนี่ยเฮ้ยยังนี่ห้องบาร์บี้เองค่ะ คุณเคนมาเราห้องบาร์บี้กัน
โอเคครับ
นี่ห้องบาร์บี้สวยใช่ไหมเอ้า
เอาหลุดเอ้ยบาร์บี้หลุดบาร์บี้หลุดอันนึง
โอเคค่ะบาร์บี้กลับมาแล้ว เมื่อกี้บาร์บี้หลุดค่ะ นี่ก็คือห้องของบาร์บี้เองนะคะ
ว้าว อืมห้องสวยยังไงครับสวยกว่าหน้าอีก
ใช่เลยห้องสวยเหมือนหน้าบาร์บี้เลยนะคะ นี่ห้องสตรีมเมอร์ของบาร์บี้เองค่ะ แบบเวลาเล่นเกมอย่างนี้ค่ะวิตัวปุกปุยค่ะ
ว้าวนั่นตัวอะไรอะครับ
ชื่ออีหมอยค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ชื่ออีหมอยค่ะนี่อีหมอยเองอีหมอยขาวค่ะ หนูเลี้ยงไว้แบบบาร์บี้เลี้ยงไว้แบบประมาณ10 ปีแล้วค่ะกว่าจะแบบเลี้ยงโตได้ขนาดนี้ค่ะ
อืม อ๋อครับ
โอ้ยอีหมอยเดี๋ยวมาก่อนนะเดี๋ยวบาร์บี้ไปทำงานก่อน โอเค อุ้ย นี่ค่ะ นี่คือแบบโปสเตอร์หน้าบาร์บี้ทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะ หน้าเหมือนดิฉันใช่ไหมคะ
เหมือนเกินไปจนไม่น่าเชื่อเลยครับ
อุ้ย อุ้ยเหมือนเกินไปจะไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนะมันหลอกด่าบาร์บี้เลยนะเนี่ย เอาจริง ไอ้คุณเคนค่ะมานอนกับบาร์บี้เลยค่ะ นอนกอดกันนอนกอดกันอุ้ยเขินจังเลยอ่ะ
โอเคครับ
อุ้ยเคนมากอดฉันด้วยอ่ะ อุ้ยเขินเขิน
ทำไมมันดูน่ากลัวเจ้าเอาจริง <laughs> คืนนี้เคนจะนอนหลับไหมครับคุณเคน
นอนไม่หลับแน่ครับ
โอเคค่ะ คุณเคนเราไปที่อื่นกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับคุณบาร์บี้
คุณเคนค่ะเราไปชั้นด่านฟ้ากันดีกว่าค่ะฉันรู้สึกเบื่อชั้นนี้แล้วค่ะ
โอเคครับ
โอ้ยดูสิคะบาร์บี้อุ้ยดูสิคะเคนค่ะ โอ้ยสวยจังเลยค่ะ
โอ้
ห้องนี้มันสวยจริงๆเลยนะคะ
สวยมากครับคุณบาร์บี้
ใช่แล้วค่ะนี่บ้านบาร์บี้นะคะหมดไปกว่า10 ล้านกว่าบาทค่ะไม่ได้ยืมเพื่อนมานะคะ
อืม
ใช่ไม่ได้ยืมเพื่อนมาค่ะนี่บ้านบาร์บี้ซื้อมาเองค่ะ
ไม่ได้ยืมแต่ขโมยมาใช่ไหม
แต่ขโมยมาเองค่ะอุ๊ยคุณนี่อย่าพูดสิคะเดี๋ยวเขารู้หมด อุ้ยมีเป็นสไลเดอร์ด้วยอุ้ยสไลเดอร์
โอเค
น่ารักใช่ไหม
น้ำแข็ง ผมเป็นห่วงนะครับ
อุ้ยใส่ชุดว่ายน้ำดีกว่าป่ะคุณเคนเราไปใส่ชุดว่ายน้ำกันนี่ ชุดว่ายน้ำว้ายคุณเคนอย่าใส่ชุดนี้ค่ะคุณเคนโอเคค่ะคุณเคนหล่อมากเลยค่ะกล้ามซิกแพคเยอะมากอุ้ยอุ้ยมาด่านฟ้าก่อนของจริงด้วย
อืมรออยู่แล้วครับ
คุณเคนนี่ละก็ ปากหวานจังเลยนะคะเนี่ย
โอ๊ยอะไรกันวะเนี่ยเอาจริง <laughs> นี่คลิปอะไรกันนะครับ สงสารโกโก้ที่มาเล่นกับผมวันนี้ด้วยนะเอาจริง <laughs> โอ้ยโอเคนะครับนั้นเราจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าเราไปต่อกว่านี้น่าจะกาวหนักกว่าเดิมนะครับผมเนาะ ใช่ไหมครับคุณโกโก้ครับ
ใช่ครับบาร์บี้
<laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งอยู่ด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและ stream ใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณโกโก้ที่มาเล่นด้วยกันนะครับบ๊ายบาย
บายจ้า บายจ้า
I'm a Barbie girl.